มีหลายประเทศที่กำลังถกเถียง ขัดแย้ง ประท้วงกันวุ่นวาย ในเรื่องของการบังคับให้ผู้คนสวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการระบาดของโรค เมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะ แต่ทราบหรือไม่ว่าในอดีตในสังคมของมนุษย์เคยนิยมการสวมใส่หน้ากากกันในชีวิตประจำวัน จนเป็นเรื่องปกติ แต่จุดประสงค์ของการใส่หน้ากากจะเหมือนหรือแตกต่างกันกับการใส่หน้ากากอนามัยในปัจจุบันหรือไม่ ลองมาติดตามเรื่องราวที่แปลกพิสดารนี้ ผู้คนในสังคมสมัยหนึ่ง ยินดี สมัครใจ และนิยมสวมใส่หน้ากากกันเป็นเรื่องปกติในการใช้ชีวิตประจำวัน ความคิดริเริ่มสวมใส่หน้ากากของชาวเวนิส ในประเทศอิตาลีเริ่มขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม หรือราว ปีคศหนึ่งพันสองร้อย เมื่อครั้งเวนิสยังเป็นเมืองใหญ่ศูนย์กลางของการค้า มีความเจริญรุ่งเรือง มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ส่วนมากชาวเวนิสมีรายได้จากการสร้างเรือรบให้กับอิตาลี และอาศัยความเป็นเมืองท่าทำให้การค้าขายติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นไปได้โดยง่าย ชาวเวเนเชียนจึงร่ำรวยและสามารถใช้จ่ายสิ่งของที่หรูหราฟุ่มเฟือยได้ เวนิสในสมัยนั้นไม่ได้แตกต่างจากเมืองใหญ่ทั้งหลายในสมัยนี้ เพราะเป็นเมืองที่มีคนอาศัยอยู่มาก ก็ย่อมมีคนหาช่องทางทำมาหากินที่ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย เมื่อผู้คนในเมืองเวนิสจำนวนหนึ่งเริ่มทำการค้าขายใต้ดินและทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายมากขึ้นเพื่อหลบหนีภาษีของรัฐ ชาวเวเนเชียนเริ่มมีความคิดว่าหากพวกเขาใส่หน้ากากเพื่อปกปิดตัวเองแล้ว การค้าขายในทางผิดกฎหมายก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้น และไม่จำเป็นต้องเสียภาษี เพราะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใคร หรือทำธุรกิจอะไร เมื่อเวลาผ่านไปการริเริ่มของคนกลุ่มหนึ่ง ของผู้คนในเมือง และเป็นความนิยมที่จะใส่หน้ากากกันมากขึ้น จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพราะทุกคนรู้สึกว่าเป็นการดีที่ไม่มีใครรู้ว่าภายใต้หน้ากากที่ปิดบังใบหน้าไว้ คือใคร จึงมีประโยชน์ ดังนั้นหน้ากากที่ปิดบังใบหน้าอยู่จึงมีประโยชน์ ผลที่ตามมาก็คือการประพฤติตัวที่แย่ลงของชาวเมือง ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะวิวาท การฆาตกรรม หรือการใช้บริการทางเพศ ลักษณะหน้ากากที่ชาวเวเนเชียนใส่กันในศตวรรษที่ สิบสาม มีดังนี้ หน้ากาก The Plague Doctor หรือหน้ากากอีกาดำ เป็นหน้ากากที่มีประโยชน์ในการใช้สอยมากที่สุดในบรรดาหน้ากากทั้งหลาย เพราะเป็นหน้ากากที่แพทย์ในเมืองเวนิสใช้เมื่อเกิดโรคระบาด ผู้คิดค้นรูปทรงหน้ากากนี้คือนายแพทย์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าชาเดอเลอมา โดยออกแบบรูปทรงหน้ากาก ให้มีความยาวโดยเฉพาะบริเวณที่จมูก คล้ายอีกา เพื่อใช้กรองอากาศ ซึ่งมีสมุนไพรฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เช่น โรสแมรี่ กระเทียม และอื่นๆติดไว้ ว่ากันว่าเป็นหน้ากากแห่งความสิ้นหวัง เปิดเผยเรื่องราว แพทย์ผู้เสียสละรักษาผู้ป่วยกาฬโรค แม้รู้ว่าไม่มีหวัง และตัวเองก็ต้องพบกับความเสี่ยง กาฬโรคเป็นโรคระบาดที่สร้างความเสียหายมากที่สุดโรคหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มีผู้เสียชีวิตราว เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านคน และทวีความรุนแรงมากขึ้นในทวีปยุโรป ในระหว่างปี หนึ่งสามสี่แปด ถึง หนึ่งสามห้าศูนย์ คาดว่าหมัดหนูตะวันออกที่อาศัยอยู่ในตัวของหนูดำบนเรือพาณิชย์ที่ล่องไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คือพาหะนำโรค อาการของผู้ป่วยที่พบก็คือเกิดฝีมะม่วงที่บริเวณขาหนีบและรักแร้ โดยฝีที่ว่านี้มีหนองซึมออกมา และเมื่อผ่าฝีก็จะมีเลือดออก และจะแพร่ไปยังจุดอื่นๆอย่างรวดเร็ว จึงมีหมอหน้ากากอีกาดำหรือหมอกาฬโรค ทำหน้าที่รักษาชาวเมืองที่ป่วยเป็นกาฬโรค เมื่อพวกเขา หมอพวกนี้รักษาทั้งคนรวยและคนจน โดยคิดค่ารักษาในแต่ละครั้ง แต่ไม่มีหลักประกันว่าพวกเขาจะรักษาหายหรือไม่ เพราะพวกเขาส่วนมากไม่ใช่แพทย์ที่เก่งกาจอะไร เป็นแพทย์ที่เพิ่งจบใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ หมอกาฬโรคนี้จะใส่หน้ากากที่เหมือนอีกา โดยหน้ากากของหมอจะมีแว่นตาเพื่อป้องกันเชื้อโรค ส่วนที่เป็นปากของอีกาหรือจมูก ภายในบรรจุสมุนไพรต่างๆ เพื่อดับกลิ่นและป้องกันโรคติดต่อผ่านลมหายใจ วิธีการรักษาของหมอกาฬโรคนี้คือการใช้ปลิงหรือกบแตะที่ตุ่มน้ำเหลืองหรือบริเวณที่เกิดบาดแผลเพื่อดูดเลือดเสียออก แต่วิธีการดังกล่าวไม่ค่อยได้ผลเท่าใดนัก และสุดท้ายผู้ป่วยมักจะตายอยู่ดี และที่สำคัญก็คือหมอกาฬโรคนี้ก็มักจะติดเชื้อโรคและเสียชีวิตตามไปด้วย นอกจากรักษาโรคไม่หายแล้ว พวกเขายังถูกห้ามไปพบปะกับผู้คน เพราะกลัวว่าจะเป็นพาหะแพร่เชื้อ พวกเขามีหน้าที่จัดการกับศพผู้เสียชีวิตจากกาฬโรค บางครั้งก็ต้องชันสูตรศพเพื่อศึกษาโรคและจดรายชื่อของผู้เสียชีวิตอีกด้วย เมื่อหน้ากากทรงนี้ถูกนำเข้ามาในเมืองเวนิสก็เป็นที่นิยมกันมาก แต่จุดประสงค์เปลี่ยนไป ไม่ใช่แต่เฉพาะกลุ่มแพทย์ เพราะพบมากในกลุ่มชายหรือหญิงที่ค้าประเวณี รวมทั้งพบในการแสดงศิลปะด้วย หน้ากากลาบูต้าเป็นหน้ากากสวมปิดบังใบหน้าทั้งใบ คำว่าบูต้ามีรากศัพท์มาจากคำว่าเบนเฮนเป็นภาษาเยอรมัน ทำขึ้นในยุคแรกๆที่มีการนิยมใส่หน้ากาก เป็นที่นิยมมากในกลุ่มที่ทำผิดกฎหมาย หรือแม้แต่กรณีเจ้าชายหรือคนที่มียศศักดิ์ต่างๆ ก็จะอำพรางตนเองเข้าเมือง เป็นที่ทราบกันดีว่าคาสโนวาผู้โด่งดัง ก็มักใส่หน้ากากรูปทรงนี้เพื่อล่อลวงหญิงสาวในเวนิส ปัจจุบันหน้ากากรูปทรงนี้เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่เข้าร่วมงานคาร์นิวาล หน้ากากโคลัมบิน่า คำนี้ในภาษาอิตาเลียนมีความหมายว่านกเขาน้อย เป็นหน้ากากตัวละครประกอบ หน้ากากรูปแบบนี้มีความแพร่หลายมากขึ้นในงานคาร์นิวาลและงานแฟนซีต่างๆ เพราะสวมใส่ง่ายและสามารถซื้ออุปกรณ์มาทำเองได้ หน้ากากโดโทเล่เป็นหน้ากากที่บ่งบอกสถานะของผู้สวมใส่ว่าเป็นผู้มีการศึกษาหรือตระกูลมั่งคั่งในสังคม เช่น ผู้ปกครองเมือง แพทย์ หรือนักกฎหมาย ใช้ในการแสดงละครศิลปะด้วยเช่นกัน เป็นหน้ากากที่มีรูปทรงแปลกที่สุดในบรรดาหน้ากากที่ใช้ในการแสดง เพราะจะปกปิดแต่เฉพาะหน้าจนถึงจมูกเท่านั้น ที่ใช้ประกอบหน้ากากที่ใช้ในการแสดงคือชุดสีดำ ปกขาว เสื้อคลุมยาวสีดำ และหมวกปีกกว้าง หน้ากากดาม่า เป็นหน้ากากที่ใส่เฉพาะผู้หญิงที่มีศักดิ์สูง และมีการตกแต่งอย่างสวยงามอลังการ โดยใช้เพชรและพลอยประดับ ถือเป็นหน้ากากที่มีการตกแต่งสวยงามที่สุดในบรรดาหน้ากากของชาวเวเนเชียน หน้ากากโมเลต้า เป็นหน้ากากทรงไข่ที่ใส่โดยเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น และสามารถใส่ได้ทุกโอกาสทั้งปี หน้ากากนี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส แต่เป็นที่แพร่หลายในเวนิส และมีรูปทรงที่ดึงเอาคุณสมบัติของความเป็นสตรีให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่หญิงสาวชาวเวนิสมักใส่หน้ากากนี้เข้าโบสถ์ในวันอาทิตย์ และมักจะใส่คู่กับผ้าคลุมผม แต่หลังจากศตวรรษที่ สิบแปด ได้มีการปรับรูปทรงของหน้ากากโมเลต้าให้ผู้ชายสามารถใส่ได้เช่นกัน ทำให้โอกาสใส่เปลี่ยนไปจากเดิม และพบว่าในหมู่นักพนันมักจะสวมใส่เวลาไปเล่นการพนันกันเป็นจำนวนมาก ความนิยมสวมใส่หน้ากากในอดีตที่ผู้คนนิยมสวมใส่กันจนเป็นปกติ อาจจะกลับมาเป็นที่นิยมในสังคมปัจจุบันอีกครั้ง แต่จุดประสงค์ในการสวมใส่หน้ากากอาจจะเปลี่ยนไป น่าจะเป็นการใส่เพื่อป้องกันโรคที่ติดต่อและแพร่กระจายในอากาศ และหน้ากากอาจจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในยุค New Normal ตอนนี้ก็เริ่มเห็นการออกแบบหน้ากากอนามัยอย่างมากมาย อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำมาหากิน พลิกวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะผู้ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เร็วที่สุดเท่านั้น จึงจะเป็นผู้อยู่รอดในสังคมปัจจุบัน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ